เป็น อี พี พิเศษอัปเกรดรถเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคัน ให้บ้าน ozrealman มีรถไว้ขับเล่นนะครับ
เป็นไงบ้างครับเสี่ย ดีใจน้ำตาไหล
ปลื้มปิ่มน้ำตาไหล
น้ำตาไหลครับเสี่ย
พาพาไปหาหมอ
เป็นไรครับเสี่ย
ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวไหมครับว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่ซื้อพิซซ่าสองถาดในราคา หนึ่งหมื่น บิตคอยน์เมื่อปี สองพันสิบ แล้ว หก ปีต่อมานะครับทุกคนพิซซ่าสองถาดของเขาเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์เห็นไหมครับว่าเขาสูญเสียโอกาสในการสร้างรายได้ไปอย่างมากเลยนะครับแต่เราทุกคนยังมีโอกาสอยู่พวกเราหลายคนนะครับยังไม่เข้าใจว่าสร้างประโยชน์จากบิตคอยน์ยังไงแต่ผมมีคำตอบให้คุณครับนั่นคือ Iqoption Iqoption เป็นแพลตฟอร์มการเทรดที่คุณสามารถสร้างรายได้จากสกุลเงินดิจิตอล Forex หุ้นและอื่นๆอีกมากมายครับง่ายๆเพียงคุณลงทะเบียนใน Iqoption ลงทุนขั้นต่ำครับเพียงแค่สิบดอลลาร์ในบัญชีของคุณก็สามารถเริ่มเทรดได้เลยถ้าเราจะเริ่มต้นลงทุนใน Bitcoin นะครับก็เข้าไปที่ Iqoption เลยครับและทุกคนก็เลือก Bitcoin คูณหนึ่งร้อยครับและเรานะครับก็คาดเดาได้เลยว่าราคาจะขึ้นหรือลง นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับถ้าเราคาดการถูกเราก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาผู้ชมทุกคนนะครับสามารถทำแบบนี้ได้จากที่บ้านเลยสร้างรายได้อย่างปลอดภัยด้วย Iqoption ครับที่สำคัญนะครับ Iqoption มีบัญชีทดลอง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ให้ทดลองใช้ฟรีในการศึกษาและก็ฝึกฝนจนกว่าคุณจะพร้อมครับและยังมีบริการช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านข้อความแชทและโทรศัพท์ไปเริ่มต้นเทรดด้วยกันครับด้วย Iqoption กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมทุกคนพอขึ้นชื่อว่า อี พี แต่งรถทุกคนก็ต้องสงสัยแล้วว่าวันนี้จะเอารถคันไหนมาแต่งเอารถคันไหนมาทำนะครับไปครับไปดูกันครับเป็น อี พี พิเศษอัปเกรดรถเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคันให้บ้าน ozrealman มีรถไว้ขับเล่นนะครับไปไปดูเขาว่าเป็นคันไหน คันนี้อีกแล้วครับทุกคน
ยังพอเหลือซากที่จะเรียกได้ว่ารถ
วันนี้เราจะเอารถเปิดประทุนที่เราทำให้พ่อยัง อี พี ที่แล้ว ออกมาทำต่อครับเพื่อให้รถมันสามารถขับได้บนถนนวิ่งได้เพราะว่า อี พี ที่แล้วที่เราทำไปมันไม่สามารถวิ่งได้นะครับเพราะว่ามันจะหักกลางมันกระดึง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 ตรงกลางวันนี้เราก็เลยจะมา up level มันเพิ่มความแข็งแรงให้มันให้มันวิ่งไม่กระเด้งกระเด้งนะครับจะได้วิ่งขับเล่นได้ในซอยแต่ยังคงคอนเซ็ปต์ก็คือเป็นเปิดประทุนเปิดหลังคาเปิดอะไรเงี้ยเหมือนเดิมไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ทำเสร็จออกมาแล้วสภาพหน้าตามันจะเป็นยังไงตอนนี้เดี๋ยวรอสมาชิกเพิ่มก่อนก็จะมีนิ้งนิงกี้สไตล์แล้วก็เจ้าบรรเจิดไปเย็นแล้วต้องรีบทำก่อนจะไปชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เจ้าบรรเจิดกับพี่ชาติแล้วก็นิกกี้สไตล์จะเนรมิตรถคันนี้กลับขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกเนรมิตกลับ
จะทำอีกเลย
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
มันไปทางไหนได้วะเนี่ย
กลับมาดูว่ามันจะได้อะไรประมาณไหนอย่าขย่มนะเดี๋ยวหักแล้วเข้ากลับยาก กูบอกว่าเดี๋ยวหัก โอเคตอนนี้ซื้อเหล็กมาแล้วครับไปเดี๋ยวไปเริ่มทำเลยดีกว่าตอนนี้กิ้งเหล็กมาก่อน ไม่คุยกันก่อนนะไอ้เหี้ย
เอาไง
เดี๋ยวมึงทำรถแบบไม่คุยกันเลยเหรอมาถึงก็จุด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 เลยเหรอจะทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้เขาบอกให้ตัดก็ตัดตัด
อ๋อ ที่เราคุยกันไว้คือจะตัดตูด
ใช่
ให้มันสั้น
ใช่อยากสั้นอีกรถมันต้องเป็นรุ่นย่อทุกวันนี้เขาใช้รุ่นย่อเวฟยังเวฟย่อเลย
เออ
ดีมยังดีมย่อ
เออ
ซีก็ซีย่อ
เออเดี๋ยวมันดูของไม่ขีดย่อ
เออ
ใครอยากเห็นบ้าง
เนี่ยขนาดพญานาคยังย่ออยู่ในกล่องไม้ขีดได้
เป็นไงมุกนี้
รู้ไหมว่าทำไมพญานาคถึงต้องหดตัวอยู่ในกล่องไม้ขีด
เพราะพญานาค อ้าวไอ้เหี้ยไปไงอ่ะ เพราะอะไรเพราะอะไร
เตรียมตัวให้ดีนะครับถ้ามีเด็กอ่อนหลีเสียงซะเพราะมันจะฮามากลูกอาจจะปลิ้นออกมาได้
เพราะอะไรเพราะอะไร
ทำไมมันยืบก็เลยกล่อง
ทำไมมันยืบก็เลยกล่อง
เราจะเล่นเดี๋ยวก็หาว่าเราฉลาดเราก็เลยต้องปล่อยให้มันเล่นเอง
ตามีกันว่อนเลย
เงียบเงียบ มาที่เราคุยกันไว้คือตัดตูดครับและให้เหลือซุ้มล้อไว้เวลามองเข้ามาแล้วมันจะตูดมนๆมันจะน่ารักน่ารัก
โอเค
เอ้าตัด
ตัด
ไม่คิดอะไรอยู่แล้ว
ไอเด็กเฮียของใช้รถนี่คุ้มมาก ดูแลอย่างดี
นี่รถเดิมๆเลย
เดิมมากครับคันนี้รถใช้น้อยมือเดียวครับ
ตุ่มๆเดิมหมดเลย
เม็ดอาร์คนี่รอยเดิมแม็กกะไลท์ไม่เคยถอดครับการันตีจากพี่แชมป์สามร้อยกะลาดครับไม่มีตัดต่อจมน้ำหรือทำสี
เดี๋ยวพี่แชมป์ก็ฟ้อง
นี่ถ้าใส่ปีกนี่กลายเป็นรถแบทแมนเลยนะ
เออเหมือนรถแบทแมนว่ะ
ใส่ปีกสองข้างเนี่ย เฮ้ยคุณถอนหายใจไหมอะ
เหนื่อยจากยิ้ม
คอนเทนต์สนุกสนานขนาดนี้คุณถอนหายใจ
รถยังไม่เสร็จเลยมึงจะรีบหายใจไปไหนเนี่ย
เพราะว่าพี่เขาไม่รู้อะไรเลยไง พี่เขา
นี่กู
เอา
เหลือเหลือเชื่อมากที่กูได้เห็นตลับเมตรใน อี พี นี้
ทำไมอ่ะ
เจอมาแต่เด็กปั๊มมองกันตายห่า
ทะลุทะลุ ทำไม
ขัดสีไง
สีอะไร
ก็เนี่ยเคลือบสีอยู่รถใหม่
โอ้โห
ไอ้บ้า มาถามทำอะไร กำลังเคลือบสีรถอยู่พอเคลือบไปแม่ง
เคลือบทำเหี้ยอะไรกันรู้เนี่ย
เฮ้ยมึงอ่ะก่อนที่จะไปดูรถซิ่งวิ่งครับน้ำยา Crazy Car ครับผมไม่ว่ารถคุณจะเป็นสภาพไหนคุณก็สามารถใช้ได้ครับอันนี้เป็นน้ำยาเคลือบสีนะแล้วเรายังมีน้ำยาเคลือบยางแล้วก็ขจัดคราบเฮ้ยแต่พอพอโดนแล้วโอเคนะ ได้ได้ได้
เป็นไงเพิ่มความแข็งให้กับผิว
ไม่เป็นรอย
ขอนจริงนะครับนี่ขอนจริง
เฮ้ย
หุบปาก
ไอ้สัตว์โฆษณาเกินจริงเขายิ่งโดนกันอยู่ ไป insert รถใหม่รอบคันก่อนดีกว่าทุกคนก่อนที่เราจะไปขับอย่าลืมครับเพจ Crazy Car ไปสั่งกันได้น้ำยาไปขับรถ พร้อมที่จะเห็นรถซุปเปอร์คาร์ เจ้าแรกเจ้าเดียวในไทย พร้อมยัง พร้อมแล้วไป ไอ้เหี้ยเว้ยพักเท้าดีว่ะนี่ เยี่ยม
ไอ้เหี้ยนี่ระบบเบรกด้วย รอบนี้พ่อถูกใจแน่ ลัมโบกินี่
ลัมโบ แลมโบเหรอ
เนี่ยลัมโบกินี่
รถที่พ่อสั่งไว้ที่พ่อบอกว่า
จะเป็นคนนั่งหรือเป็นคนขับ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
จะนั่งหรือขับครับ
โคตรเก๋าเลย
อันนี้พ่อพ่อไม่ต้องกลัวนะถ้าถ้าออกตัวแล้วยกล้อมันสามารถตีลังกากลับมาได้
เฮ้ยสารลอยหน่อยดิ
เฮ้ยเหรอ
ไปแข่งผ้ายังไม่ได้เดี๋ยววนอยู่แถวนี้ก่อน
เลยเหรอ
อะไร รถเหี้ย โอ้โหเสียงท่อนี่แบบกระหึ่มมากอะ ดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเขาไม่เอากล้องไป
แล้วเขาไปสองคนแล้วแล้วคนดูในเรื่องเขาจะรู้ไหมว่าเขาคุยอะไรกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปดิเบลมอเตอร์ไซค์มา
โอ้โห
ไป
เป็นไง เป็นไง
เป็นไงบ้างครับเสี่ย ดีใจน้ำตาไหล
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลครับเสี่ย
พาไปหาหมอ
เป็นไงครับเสี่ย
รู้สึกว่าจะขี้ฝุ่นเข้าตาขี้ฝุ่นเข้าตา
โอ้โห
เป็นไง นี่ขับไปไหนใครก็มองเมื่อกี้นี้ทั้งซอยเลยไม่มีใครไม่มองเลย
เสียงนึกว่า
ไอ้ไอ้เหี้ยตรงนี้มาอีกแล้ว
คนทำยังไม่ลองเลยดิ โบขึ้นเลยเดี๋ยวให้ยิ้มขับ
เดี๋ยวต้องไปเอาหมวกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าขับซิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะผมพร้อมดิ
ชุดอะไรของมึงเนี่ย
โอ้โห
หลังไปเลย
ชี้บอกว่าอะไร
ทำไมลูก
สุดยอด
ดูล้อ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  เฮ้ย ทำไมเสียงเหมือนแลมโบวะ
แลมโบ
เรียบร้อยเลย สำหรับรถอาราเล่เป็นไงฮะ ได้ความมันความสนุกสนานความแปลกตา
ช่วยช่วยนักแข่งนักแข่งติดภายในเมื่อกี้
ก่อนนั้นก็ซีจะเป็นประมาณนี้
นักแข่งมือไม้ดำหมดเลยไปโอเคครับ อี พี นี้นี้อยากให้รถคันนี้เป็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ครับและอยากให้ทำอะไรต่อกับรถคันนี้ อี พี ต่อไปก็คอมเมนต์กันไว้ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย อี พี นี้ก็ฝากด้วยครับไปครับสวัสดีครับอย่าลืมครับน้ำยาเคซี่คาร์สนใจสั่งได้ในเพจเคซี่คาร์ครับฝากด้วยครับช่องนิกกี้สไตล์ไปดูด้วยครับตอนนี้หน่องมันนอนกระดานเหลืองนะครับช่วยดูคลิปหน่อยโอเคครับไปครับสวัสดีครับ